โอเค สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์ของแผนกันก่อนเนาะ โดยทิศทางนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย เอส ห้าสิบ นะครับ ช่วงปิดตลาดนี้เนาะ ถ้าดูจากทิศทางนะ จะสังเกตเห็นว่าราคา Oversold แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ Oversold แล้วยก low มีสัญญาณของ Bullish Divergence อ่า เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อสะสมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่จะสะสมเนาะ ดูจากกรอบมุมมองแล้ว ถ้าเขาไม่มีโลต่ำกว่า เก้าห้าสอง ดูอาจจะห่างนะครับ แต่สำหรับใครที่เทรดหุ้นอะระยะเท่านี้ระยะของหุ้นที่ถือมันจะไม่ค่อยกระทบ เพราะอันนี้มันเป็นดัชนีของตลาดนะครับ แต่สำหรับใครที่จะเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ ก็ตาม เนื่องจากว่าราคายังอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยอยู่เนาะ ใครที่จะเก็งกำไรในเอ่อ ที เอฟ เอ็กซ์ Stock Future นะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการเปิดสถานะและกันเป็นไปได้จริงๆอ่ะ อยากให้รอราคากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้าเริ่มสะสมเก็งกำไรนะครับ หุ้นนะ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตาม ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีจังหวะที่ดีในการเข้าสะสมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสะสมในตอนที่ตลาดวิ่ง คุณจะได้ของแพงไง ถ้าคุณอยากได้ของถูกคุณต้องซื้อตอนมันลงนะครับ แต่การที่จะซื้อตอนลงที่ได้ผลที่สุด คือคุณต้องซื้อตอนมันลงที่เป็นการลงในสัญญาณของการยกตัวหรือย่อยกโลเพื่อเตรียมจะขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เอส ห้าสิบ เนาะ เดี๋ยวไปดูปฏิทินข่าวกัน บอกไว้ตั้งแต่แผนประจำสัปดาห์แล้วเนาะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยมันติดการประชุม ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่งเมื่อวานประชุมวันแรกไปแล้วนะครับ วันนี้ประชุมวันที่สอง นอกจากการประชุม ไอ เอ็ม เอฟ แล้ววันนี้ก็จะมีดัชนีข่าวเพิ่มเติมเนาะ ช่วงสามทุ่มก็จะมี ซี บี Leading นะครับ แล้วก็ จะมี เอส เอ็น บี Chairman นะครับ จากคุณจอร์แดน Speak นะครับ ก็ถามว่ากระทบกับผลิตภัณฑ์การลงทุนในตลาดโลกไหม คิดว่าตอนนี้ข่าวในตารางอะสำหรับอาทิตย์นี้เลยนะ ไม่กระทบเท่าปฏิทินข่าววัน นอกตาราง ต้องพูดอย่างนี้ ปฏิทินข่าวในตารางไม่กระทบดัชนีการลงทุนมากเท่าข่าวนอกตาราง ที่เมื่อวานราคาทองคำปรับลงมาแรงๆคาดการณ์ครับว่าน่าจะเป็นจากการเก็งกำไรของนักลงทุนในเรื่องของถ้อยแถลงครับของเฟดคุณบูลาดนั่นแหละ คุณบูลาดเขาจะมาพูดในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนาะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณบูลาดคุณเคเกอร์ เต็มไปหมดเลยนะครับ ออกมาให้ถ้อยแถลงรวมถึงนางเยเลนด้วยนะครับ ทีนี้ใน week นี้เองเนี่ยด้วยความที่ week ที่แล้วเคยพูดไว้แหละ week นี้เขาก็เลยเก็งกัน ช่วงห้าทุ่มเมื่อวานก็เลยดิ่งลงไปเลยนะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าด้วยถ้อยแถลงของช่วงตีสามเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีผลกระทบมากแค่ไหนอะไปดูในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กันในช่วงตีสามเนาะเดี๋ยวผมขอซูมในช่วงตีสามก่อน ถ้า tie in หรือ zoom in ในช่วงตีสามจริงๆนะครับ มันไม่ค่อยกระทบนะ ตอนร่วงอ่ะมันร่วงลงมาตอนห้าทุ่ม มันคือการเก็งของนักลงทุนเอง ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นในเชิงของ technical มันคือการทำอะไรอ่ะ head and shoulder ไหมอ่า เป็น คิว เอ็ม นะ เราก็ทิ้งแขนลงมานะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้ราคาลงมาได้แขนค่อนข้าง balance หรือยัง balance แล้วนะครับ กับแขนฝั่งซ้ายที่ขึ้นไว้ เพราะฉะนั้นจากดัชนีตรงเนี้ยนะครับ ต้องบอกว่าในเชิง fundamental เนี่ย อ่า ในเชิง fundamental เนี่ย ผลกระทบจากถ้อยแถลงมันจบไปแล้ว ทีนี้ถามว่าราคาในวันนี้เคลื่อนตัวแบบอย่างไร มันเคลื่อนตัว swing low เนาะ swing low คือ sideway ออกข้าง อ่า sideway ออกข้าง ทีนี้ถ้าเรามาสังเกตในเชิงของ technical นะครับ เราวิเคราะห์กันก็คือเราตีด้วยแผนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง อ่ะ ผมมาให้ดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงกัน เราจะสังเกตว่าเป้าที่ราคาเขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งเก้าเก้าแปด เมื่อวานเนาะ แล้วมีการ rejection ของราคานะครับ ราคามีการกลับตัวที่บริเวณ หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibonacci พอดี สำหรับผมเนี่ย มองว่ายังขึ้นได้อีกไหม ยังมองว่าตอนนี้โดยรูปแบบของราคาฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบดี ราคาย่อให้เล่นซื้อนะครับ ย่อลงมาเล่นซื้อจะได้เปรียบ ตราบเท่าที่ราคาไม่ลงไปต่ำกว่านะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ย่อซื้อยังคงได้เปรียบอยู่ ทีนี้ถามว่าตอนนี้ราคาย่อลงมาถึงบริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แล้วทำอย่างไรดี ถ้าใครจะเทรด ให้มองหาระยะของ Fibonacci ก่อนว่าตอนนี้ ตรงบริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยมันคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibonacci ถ้าเขายังจะเป็นการย่อโดยการเป็นย่อขาขึ้น เขาย่อได้ถึงไหน เขาย่อได้ถึง หนึ่งเก้าหกแปด แสดงว่าบริเวณนี้ถ้าใครอยากจะซื้ออะเล่นซะก่อนไม้สองไม้เล่นได้ แล้วเก็บไม้สามไม้สี่มาเก็บบริเวณ หนึ่งเก้าหกแปด ครับนะมาเก็บบริเวณนี้ แล้ว stop loss อยู่ไหนดี ถ้าไหวลอง manage ความเสี่ยงดู ถ้าไหว stop loss หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไปเลย ถ้าไหวให้ stop loss ที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไปเลยนะครับ แล้ว run รอบไป เพราะมองจากการย่อชุดนี้น่าจะมี new high มองจากการย่อตัวชุดนี้ราคามีโอกาสขึ้นไปทำ new high ถามว่า new high ได้ถึงไหนอะกลับไปใช้เป้า Fibo ชุดเดิมครับว่าสูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป้าถัดไปมีตรงไหนบ้าง ก็จะตามนี้เลยตามผังของ Fibonacci เลยนะครับ ก็ไปทีละเป้าแล้วกันนะ เอาให้ผ่านเป้าแรกก่อน เป้าแรกอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เป้าถัดไป สองพันสิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสำหรับการปรับขึ้นของราคาทองคำในชุดรอบนี้ราคาจะปรับขึ้นไปได้ถึงไหน แต่ล่าสุดถ้าดูจากพฤติกรรมราคานะครับ เนื่องจากว่ามี bearish divergence ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แต่ถ้ามาพิจารณาใน สิบห้า นาทีเราจะเจอ bullish divergence แล้ว ไม่แน่ใจว่าจะย่ออีกหน่อยลงไปทดสอบ หนึ่งเก้าหกแปด เพื่อปิดเป้าไปเลย หรือจะดีดแรงๆก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ หรือจะดีดแรงๆก่อนสักหนึ่งรอบ ถ้าดีดแรงๆก่อนสักหนึ่งรอบเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันมีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมา ก็ให้เล่น scalping ตามรอบไปแล้วกันก็คือย่อซื้อย่อซื้อเป็นหลักนะครับ เน้นกลยุทธ์ของการย่อยก low และย่อเข้าซื้อเป็นหลัก โอเคเนาะอ่ะทีนี้อีกผลิตภัณฑ์การลงทุนหนึ่งก็คือ BTCUSD นะครับ BTCUSD เนี่ยมุมมองก็คือเมื่อวานราคาสามารถเบรกกลับมายืนค่าเฉลี่ยได้ อย่างที่บอกถ้าราคาไม่ลงไปปิดต่ำกว่า สามหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ ถ้าราคาไม่ปิดต่ำกว่า สามหมื่นเก้าพันสามร้อย ยังคงมุมมอง ย่อซื้ออยู่นะครับ ยังคงมุมมองย่อซื้ออยู่ เพื่อลุ้นให้มันขึ้นมาทดสอบต่อ แต่ทีเนี้ยเมื่อวานที่ผมบอกไว้ในไลฟ์เนาะผมก็จะบอกว่าถ้าราคาไม่สามารถทำ high ใหม่สูงกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย ให้เข้าใกล้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่สุดแล้วดักขายก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าใครจำแผนประจำสัปดาห์เราได้ เออ ถ้าใครจำแผนประจำสัปดาห์ได้ แผนประจำสัปดาห์เนี่ยให้มุมมองไว้สองกรอบ ให้มุมมองไว้สองกรอบนะครับ อ่ะ ตีตีใหม่ก็ได้ ให้มุมมองไว้สองกรอบ กรอบบน สี่หมื่นหกร้อย อ่า เป็นเส้นแดง กรอบบน สี่หมื่นหกร้อย ครับ เส้นนี้ อ่า กรอบบน กรอบล่างครับ กรอบล่างอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น กับ สี่หมื่นหกร้อย ถามว่ามีนัยสำคัญอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรสองกรอบนี้ ผมบอกแล้วเวลามันเบรกกรอบเนี่ย เบรกทางใดทางหนึ่ง ให้สังเกตเวลามันกลับมาทดสอบกรอบนะครับ เนี่ยเส้นปะที่ผมทำไว้ในแผนประจำสัปดาห์ถ้าจำกันได้เนาะ ถ้าเบรก สี่หมื่นหกร้อย ขึ้นมาแล้วลงมาทดสอบ สี่หมื่นหกร้อย ทำไง เล่นซื้อไปสินะครับ แต่ถ้าเบรก ถ้าเบรกกรอบฝั่งข้างล่างลงมา อ่า ถ้าเบรก สี่หมื่น ลงมา แล้วกลับขึ้นมาทดสอบ สี่หมื่น ทำยังไง ก็เล่นขายไปสินะครับ กรอบมันมีเอาไว้ให้เล่นนะ กรอบมันมีเอาไว้ให้เล่น แนวรับแนวต้าน มันมีเอาไว้เป็นจุดเข้าซื้อขายทางเทคนิคนะครับ ก็ใช้การวิเคราะห์ง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้โดยรูปแบบของราคา ราคามันเบรกยืน สี่หมื่นหกร้อย ใช่ไหม อ้าว ไม่บอกแล้วนะว่าต้องทำยังไงนะครับ ระยะสั้นเล่นเก็บของไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปรอดูว่าราคาจะเบรกผ่าน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปได้ไหม ผ่านไม่ได้ค่อยเปลี่ยนฝั่งค่อยทำกำไรนะครับ ถ้าผ่านได้ เอ้า ก็รันกำไรไปสิ ก็กำไรแล้ว ถูกฝั่งแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรามี supply zone ที่สำคัญของการดีดตัวรอบนี้บริเวณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ประมาณนี้ให้พอเห็นมุมมองให้พอเห็นทิศทางของการ วางแผนการลงทุนแล้วกันนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอเนาะประมาณ แปด นาที เก้า นาทีละ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนสำหรับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง